สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่แม่ทุกท่านด้วยนะคะพ่อจ๋าแม่จ๋านี่ <laughs> แม่จ๋าดู มาแล้ว <laughs> นี่ค่ะ ต้องตามมา วันนี้ตัวน้องค่ะแม่จ๋าวันนั้นตัวพี่ <laughs> ตามแม่เพชร คู่หูค่ะแม่จ๋า <laughs> วันนี้พาคุณแม่ของเรา นี่ค่ะ สระน้ำค่ะแม่ค่ะสระน้ำ จะพามาเปลี่ยนบรรยากาศสักหน่อยค่ะแม่ค่ะ นี่ค่ะ สระเบอเริ่มเลยค่ะแม่ค่ะ ลงไม่ได้ค่ะแม่ค่ะ มาทานเฉยๆ พาคุณแม่ของเรามาเปลี่ยนบรรยากาศสักหน่อย นู่นเดินมาแล้วค่ะแม่เพชรของเรา กราบขอโทษขออภัยด้วยค่ะแม่จ๋าพ่อจ๋าเนาะ ติดโซ่ค่ะ ติดโซ่ค่ะพ่อจ๋าแม่จ๋าไปแล้ว วันนี้พามากินน้ำสระค่ะ มากินน้ำบ่อน้ำสระใสสะอาดเลยค่ะแม่ค่ะ <laughs> แม่ควานลง <laughs> สะสะสะเทือนนิดนึงค่ะแม่ค่ะสะเทือนนิดนึง <laughs> กลัวลื่นค่ะ กลัวลื่น กลัวลม เจ้านิ่มเจ้าหมีจะนอนจะนอนอาบน้ำบ่ หุ่น หุ่น ตัวหนึ่ง นี่ คุณแม่ของเรา น้ำน้ำเหมือนน้ำมะพร้าวเลยน้องพ่อควาน น้ำใสเจ้วเลย
ลื่นลงไปลอยเลย
โอ้ยไอ้เจ้านิ่มลงไปลอยเลยว่าอย่างนั้นหุ่น อยู่อยู่ใกล้ขาแม่เพชรอยู่นู่น นี่ค่ะ สระเบ้อเริ่มเลยค่ะเป็นตาอาบม้วนม้วนค่ะแม่ ลงอาบไม่ได้ค่ะ ทานได้เฉยๆค่ะแม่ <laughs> เดี๋ยวแม่เพชรจะตักน้ำอาบเจ้าของเองค่ะแม่จ๋า ดูค่ะ
หมดมา โอ้
พอควานว่าอาบอุ้ยเจ้านิ่ม ลงไปอาบเลยไป
หมดมา
นู่น หาอะไรทานน่ะ
ยึดหนึ่งแล้ว
ไปอาบเลยเจ้านิ่มไปอาบไป ไปอาบน้ำกับแม่เพชรไปโอ้ย ไป เห็นแม่เพชรจะตักน้ำอาบตัวเองไหมนั่น กินอะไรกินดินอีกแล้ว <laughs> ชอบชอบมาก นู่นตักน้ำอาบแล้วค่ะแม่ค่ะ <laughs> นู่น
วนมาวนมา
เอา เล่นอย่างสนุกสนานเลยค่ะแม่
วนมา วนมา
สระบ้านจินดาค่ะ เป็นน้ำประปาลงไม่ได้นะคะ ลูกค้าลงไม่ได้ค่ะแม่คุณแม่ค่ะ
วนมา
ไม่ให้ลงนะคะ ตักได้อย่างเดียวค่ะ ตักอาบเลย
วนมาวนมา วนมา
นู่นค่ะ <laughs>
เออวนมา
ตักอาบน้ำอาบน้ำเจ้าของเองได้เลย
วนมา วนมาวนมาถูมา ถูมา แล้ววนมา
ไอตัวนี้ก็จะอาบกับแม่เพชรด้วยนี่ นี่
วนมาวนมา
โอ้กินอยู่คุณพ่อขาทานอยู่ค่ะพ่อควาน
กินดินวนมา
กินดินอยู่ค่ะพ่อควานค่ะ
ถูมาวนมา
นู่นค่ะแม่ค่ะอุ้ยเก่งจังเลยคุณแม่ของเรา <laughs>
ถู วนมา ถูมา
อาบเองด้วยค่ะ
มาวนมา เปียกหมดเลยคนก็ได้วนมา
โอ้อาบให้อาบให้พ่อควานด้วยวะงั้น <laughs> แม่เพชรเอออาบให้พ่อควานด้วย อาบไปเลย นู่นพ่อควานว่าอาบให้พ่อควานด้วย
ถูมา
นู่น
เออวนมา
ตูดถูกไหมตูดนะ
ถูกไหมยังไง
โอ้ถู พ่อควานว่าถูถูให้สักนิดหน่อย <laughs> นานๆค่ะแม่ค่ะนานๆ ได้มาอาบน้ำสระค่ะ อาบแต่น้ำสายยางค่ะแม่ค่ะ
ถู
วันนี้พาคุณแม่มาเปลี่ยนบรรยากาศสักหน่อยค่ะแม่จ๋า
วนมาถอยถอย วนมาถอยมาถอยมา ถูมา กินอีกเลย วนมา
ไอ้สองตัวไปไหนแล้วนะ
วนมา เออวนมาถูมา วนถูมาถู ถูมาเออวนมา แล้ววนถูมาถูมา
นี่
แล้ววนมาอีกวนมา แล้ววนมาวนถูมา ถูมา ถูมาอยู่ไหน
นี่อีกแล้วอาบให้พ่อควานด้วย
วนมา
ไอ้สองตัวนี้ไม่ชอบอยู่เนาะนั่งเฉยๆค่ะ นั่งเฉยๆ
เฮ้ยวนหน้าไม่วนมา ถูมา เออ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 วนมาวนมาเออ เออถูมา ถูมา
อาบให้เย็นสดชื่นนะคะ คุณแม่ของเรา
แล้ววนมา
อาบแต่น้ำสายยางทุกวัน
ถูมา วนมาอีกนี่วนมาเฮ้ย วนสูงมา สูงมาสูง
จะหาอะไรทานคะคุณแม่ค่ะหาอะไรทานไม่มีอะไรทานค่ะแม่จ๋า
สูงมาสูงมา วนมา ทางวนมาอยู่วนมา
พามาเล่นน้ำสระสักหน่อยค่ะ
สูงมา เออวนมาอีก วนมา
ค่ะสวัสดีแม่แม่ทุกท่านค่ะเข้ามาแล้วก็ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้ห้องเล็กๆของเราด้วยนะคะแม่เพชรมณีค่ะ
เออวนมา ทางวนมา สูงมา
วันนี้พามาเล่นน้ำ
วนมา
สระ
ทางวนมา
มาเล่นน้ำสระ
สูงมาสูงมาสูง
เปลี่ยนบรรยากาศสักหน่อยค่ะแม่จ๋า
สูง วนมา อ่ะพอ
วัน วันพรุ่งนี้ก็เป็นวันออกพรรษาค่ะแม่จ๋า ให้คุณแม่
เอาตักเป่าเบิ่ง
แม่ควานแพ่แม่ควานพ่อควานก็จะกลับบ้านค่ะแม่จ๋า
ตักเป่า
ไปทำบุญสักหน่อยค่ะแม่จ๋า
เป่าบนสูงเบิ่ง เป่าสูง เป่าใส่นิ่มสูงเป่าเป่าไป เป่า เออ เป่าอีกเป่าใส่นิ่ม
เป่าสวยงามมากค่ะแม่จ๋า
ตักเป่า เป่าสูง เออเป่าน้ำบน
เป่าน้ำมนต์
เป่าตักเป่าอีกเป่าให้โทรศัพท์มึง สูง ตักบนสูงเป่าสูง
อาบเสร็จแล้วบอกคุณพ่อค่ะ
เป่าไป รายการนี้
ไอตัวนี้ก็ลงอาบน้ำไอตัวนี้ไม่ลงเลยนี่
บนสูง
ไป กลับบ้านเรา ก็เดินไปอย่างนี้แหละค่ะเดินไปอย่างนี้กินอะไรเนาะนี่
ถึงกันหุ่ง
โอ้ต้นกันลุงว่าอย่างนั้นภาษาไทยคงจะเรียกเรียก
การหุ่งบ่หุ่งแล้วภาษาไทยเนาะบ้านเขาว่าว่าคนหุ่งเด้อการรุงนั่นล่ะ
เรียก เอินคือกันละมั้งกันลุงเหมือนกันละมั้ง พ่อแม่ควานก็ไม่ทราบเหมือนกัน ไปแล้วตวงเตียงตวงเตียงไปแล้ว เอ้ย โอ้ยยุงก็เยอะค่ะแม่ค่ะยุงเยอะมากเลย กลับบ้านแล้วแม่เพชรของเรา โอ้ยสองสองตัวไปก่อนค่ะ เอาแวะกินหญ้านี่สักนิดหน่อย พ่อจ๋า แม่จ๋า อุ้ยอาบน้ำทำไมตูดไม่ถูกเลย
สูง
ค่ะช่องพังเพชรมณีค่ะ วันนี้พาคุณแม่มา
ออกกำลังกาย
ออกกำลังกาย
คุณออกกำลังกายเรื่อยๆ
แล้วก็ มาอาบน้ำบ่อค่ะ น้ำบ่อเบอร์เริ่มเลยใครอาบตัวเองเลยค่ะ แม่จ๋า
โอ้
พ่อควานพามาค่ะ นานๆจะมาครั้งหนึ่งเนาะ ไม่ได้มาบ่อยค่ะ ค่ะฝากกดแชร์กดไลค์ให้ช่องเล็กๆของเราค่ะ ช่องพังเพชรมณีค่ะพ่อจ๋าแม่จ๋าเนาะ ฝากติดตามสับตะไคร้กดกระดิ่งให้ เราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ คลิปหน้าค่อยดูกันใหม่ค่ะ
สูง สวัสดี
สวัสดีค่ะ
สูง จ้า
แม่เพชรก็ล่ำลาสวัสดีแล้วค่ะ สวัสดีค่ะทุกๆท่านค่ะ